สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มนะคะ แล้วเขาพยากรณ์อากาศว่าหิมะจะตกทั้งคืนนะคะ คืนนี้ นี่เลยค่ะ แฟนว่าก็เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวกวาดหิมะนะคะ กวาดทางเดินหิมะ นี่ค่ะ กวาดทางเดิน แล้วก็ข้างล่างนี้นะคะ จะเป็นที่ถังขยะ ก็กวาดให้อำนวยความสะดวกให้คนพนักงานเทศบาลที่เขามาเก็บขยะนะคะ ให้เขาทำงานสะดวกขึ้นนะคะ เนี่ย ช่วยเขากวาดทางเดิน แล้วกวาดบันไดนะคะ Pabbi, byrja hérna megin. Í okkar svæði. ข้างบ้านนะว่าเขาเป็นคนแก่นะคะ เป็นคนแก่ผู้สูงอายุนะคะ แล้วทีนี้แฟนว่าก็สงสารเขาอะ ก็เลยกวาดให้เขาด้วยนะคะ เรามีแรงมากกว่าเขาเราก็กวาดให้เขานะคะ เรากวาดเยอะกว่าเขาไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยค่ะ เขาแก่แล้วเขาสูงอายุ เราช่วยเขากวาดอำนวยความสะดวกให้เขานะคะ เพราะยายแกแก่แล้วสงสารแกนะคะ เรามีแรงเราก็ทำไปค่ะ มันก็หน้าบ้านเราเนี่ย บ้านแกก็ใช้บันไดกับไอ้ว่านะคะ สองบ้าน บ้านไอ้ว่ากับบ้านยาย แกแก่เป็นคนเกษียณอายุแล้วนะ ช่วยแกไป เรามีแรงนะคะ เราก็ช่วยกัน ยายแกไม่มีแรงมากวาดหรอกนะคะ เนี่ยค่ะ เราทำไปเท่าที่เราทำได้นะคะ เรากวาดหน้าบ้านเรา กวาดหน้าบ้านยาย ช่วยยายนะคะ เนี่ย ไม่ได้หนักหนาสาหัสสากรรจ์อะไรนะคะ ถ้าหิมะมันตกคืนนี้มันก็จะเต็มถนนเนี่ยค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้โชคดีที่เป็นวันที่เขามาทำงานนะคะ ก็จะมีคนแบบขับรถไถมาเกรดสโนว์ให้เรานะคะ แต่ตอนนี้เราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะคะว่า เดี๋ยวที่จอดรถตรงที่ว่างเนี่ยนะคะ เดี๋ยวลูกไอ้ว่ามา ลูกสาวมาจอดรถ เขาจะเข้าลำบากนะคะ เดี๋ยวเราต้องกวาดสโนว์เตรียมเอาไว้นะคะ ให้ลูกเข้าจอดได้สะดวกสะดวก เนี่ยค่ะ ชีวิตคนเมืองหนาวนะคะ มันหนาวนะคะ เนี่ยว่ายืนถ่ายรูปถ่ายวิดีโออยู่นี่ก็หนาวมากนะคะ เราก็จะทำเท่าที่เราทำไหวนะคะ กวาดสโนว์เฉพาะเท่าที่เราทำไหว เพราะมันหนาวมาก เนี่ย ถ้าเรารอกวาดพรุ่งนี้ทีเดียวมันก็จะเยอะมากนะคะ มันก็จะลำบากหนักขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเราตอนนี้มันเพิ่งตกนะคะ เนี่ย มันเพิ่งตกลงมา เราก็กวาดไปเรื่อยๆ มันตกทั้งวันนะคะ แต่ว่าเพิ่งเข้าบ้านมาตอนเย็นนี้ไงคะ ว่ามีธุระ ทั้งวันเลยวันเนี้ยเพิ่งเข้าบ้านมา ก็เลยได้เพิ่งมามีเวลามากวาดตอนเย็นนะคะ เรากวาดรอบหนึ่งตอนเช้าก่อนเราออกจากบ้าน แล้วทีนี้รอบเย็นเรามาเข้าบ้านนี่มันก็ตกอีกอย่างเงี้ยค่ะ หิมะมันตกทั้งวัน เราก็ต้องมากวาดทั้งวันนี้เราต้อง กวาดเอาไว้ให้ที่จอดรถลูกสาวเราเพื่อที่ลูกสาวเราจะเข้าจอดรถได้นะคะ ทำไปค่ะ บ้านอื่นเขาไม่ออกจากบ้านใช่ไหมคะนู่นน่ะรถเขาไม่ออกจากบ้านเลย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจองานหนัก เพราะว่าหิมะมันท่วมรถท่วมล้อรถนะคะ ต้องตักแบบโหตักแบบเป็นครึ่งชั่วโมงอะกว่าจะออกจากรถได้ กว่าจะรถจะถอยได้นะคะ เนี่ย เขาไม่ได้มากวาดเหมือนพวกเรานะคะ อันนี้เรากวาดทั้งวันเนี่ย กวาดก่อนไปแล้วกวาดก่อนนอน เพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกเรานั่นเองนะคะ ดูรถคันอื่นเขาไม่ออกไปไหนนะคะ รถมันก็จะท่วมหิมะมันก็จะท่วมรถ เห็นไหมคะ รถไม่ไปไหนเลย ที่จอดรถมันก็จะเต็มสโนว์หิมะเต็มไปหมด เห็นไหมคะ มีบ้านในว่าเนี่ยที่รถว่าง เพราะว่าออกไปข้างนอกมานะคะ หิมะมันก็เลยจะไม่ก่อรถ นอกนั้นเขาอยู่บ้านกันน่ะ หิมะก็เต็มรถน่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยจะอนอวยวุ่นวายถนนเนี่ย ถนนนี่จะวุ่นวายอนอวยเกี่ยวกับการกวาดรถกวาดหิมะกวาดหิมะนะคะ เนี่ย เดี๋ยวแข่งกันเลยอะแข่งกันกวาดหิมะ <laughs> แล้วมันเป็นวันทำงานนะคะ มันจะต้องวุ่นวายถนนหน้าบ้านตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราทำไปค่ะ เราอย่าเสียดายแรง เขาบอกว่า คนกินแรงไม่ตาย แต่ถ้าผีกินแรงเนี่ยตายนะคะ อันนี้คำโบราณโบราณผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่เขาสอนเรานะคะ เรามีแรงนะคะ เราก็ทำไปเท่าที่เราทำไหว เพื่อนกินแรงเราไม่ตายนะคะ คนกินแรงเราไม่ตาย แต่ถ้าผีกินแรงนี่ ผีเข้าผีอำนี่เราตายแน่นะคะ คนแก่เขาสอนเรามานะคะ ให้เราขยันทำงาน อย่าเกี่ยงงาน อย่าเลี่ยงงาน อย่าเอาเปรียบใครนะคะ คนอื่นไม่ทำช่างมันเราทำของเรานะคะ เพราะมันเป็นหน้าบ้านเราเนี่ย มันไม่มีรถไถมาเกตให้เรานะคะ เนี่ย แล้วหิมะมันจะตกทั้งคืน มันจะตกอย่างเงี้ยค่ะ ปล่อยๆเนี่ย เหมือนฝนตกทั้งคืนน่ะระลืมทั้งคืน แล้วดูท้องฟ้านะคะ ว่าให้ดูฟ้า ถ้าฟ้าขาวๆอย่างนี้นะคะ เนี่ย หิมะเต็มฟ้านะคะ ตกทั้งคืนค่ะ เห็นไหมฟ้าขาวในหิมะทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่มีฝนเลย หิมะตกทั้งคืนแน่คืนเนี้ย เอาเถอะ เอานี่ แฟนว่าก็กวาดไปเท่าที่กวาดได้นะคะ ทำไปค่ะ เรามีแรงแค่ไหนเราแค่นั้น คนกินแรงไม่ตาย ผีกินแรงถึงจะตายนะคะ สู้งานค่ะ สู้งาน อดทน ลูกมาจะได้เข้าจอด รถได้สบาย รถลูกสาวว่าเป็นรถเก๋งนะคะ มันก็ไม่ได้สูงเหมือนรถไอ้ว่าเนาะ ถ้ารถเก๋งมันก็จะขึ้น ถ้ามันจะขึ้นถนนข้างๆถนนมันก็จะขึ้นลำบากนะคะ เพราะรถเก๋งมันต่ำกว่ารถจี๊ปนะคะ เนี่ยเราต้องกวาดอำนวยความสะดวกให้ลูกนะคะ <laughs> ดูพ่อผู้เสียสละนะคะ เสียสละ เสียสละให้คุณยายข้างบ้านด้วย คุณยายข้างบ้านเขาอายุประมาณ 69 แล้วนะคะ เพราะแกเกษียณมา 2-3 ปีแล้วอ่ะ แกน่าจะอายุ 69 แล้วค่ะ ช่วยเขาไปค่ะ ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเรานะคะ ทำไป สู้ต่อไป อย่าได้เหน็ด อย่าได้เหนื่อย ทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย <laughs> หนาวแล้วค่อยเข้าบ้าน อันนี้ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะคะ นี่เนี่ย เชิงจะดีแล้วเนี่ย เชิงจะเกลี้ยงแล้วเนี่ย ที่หน้าถนนนั้นไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวรถวิ่งผ่านไปมันก็เหยียบสโนว์ละลายไปเรื่อยๆนะคะ อันนั้นไม่ใช่เรื่องปัญหานะคะ เรากวาดออกไปที่ถนน เดี๋ยวรถวิ่งไปวิ่งมาปุ๊บนะคะ หิมะมันก็ละลายไปเองนะคะ เราก็มีหน้าที่กวาดหน้าบ้านเราเนี่ย กวาดบันได กวาดทางเดินหน้าบ้าน กวาดอันนั้นไปกวาดใต้รถของว่านะคะเนี่ย ไปกวาดหิมะใต้รถแต่ว่า ให้ขึ้นง่ายออกง่ายนะคะ กวาดใต้รถ ใต้ล้อ ใต้ล้อรถ ถ้าไม่กวาดจะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวรถคันนี้จะมีปัญหามากๆเลยเนี่ย มันจะต้องออกไม่ได้ <laughs> พรุ่งนี้รถคันนี้จะออกไม่ได้เลยนะคะนี่ มันจะออกไม่ได้เลย มันจะต้องมากวาดสโนว์อย่างหนักเลยนะคะเนี่ย สองคันเนี้ย กวาดสโนว์อย่างหนัก แล้วก็ 3-4 คันนี้นะคะนี่ ตาคนสีน้ำเงินนี่เขาเตรียมพร้อมหันหน้าออกถนนนะคะ เขาก็จะออกง่าย แต่อี3คันนี้นะคะ ออกยากแน่นอน สโนว์มันท่วมรถมันเลยเนี่ยเห็นไหมคะ 3คันเนี้ย สีน้ำเงินคันแรกนี่ออกง่าย เตรียมพร้อมที่จะออกถอยหลังเข้านี่เห็นไหมคะ 3คันนั้นไม่ต้องพูดถึงครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้ออกจากที่จอดรถนะคะ สโนว์เพียบขนาดนั้นนะคะ นี่ค่ะ ทางนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมหิมะเต็ม ลมเริ่มจะมาแล้วนะคะนี่ สโนว์ก็ตกลมก็เริ่มจะมาแล้วนะคะนี่ แต่ว่าจะให้ดูนะคะ ไม่ใช่เล่นๆนะคะ อากาศหนาวนะคะ อุณหภูมิหนาวมากนะคะ ตอนเนี้ย เดี๋ยวแฟนว่าจะต้องเข้าบ้านแล้วเนี่ยแต่ว่าจะต้องเรียกเข้าบ้าน เพราะมันหนาวจริงๆค่ะ ไม่ใช่หนาวเล่นๆ ดูถนนแล้วกัน มองไม่เห็นสีดำไม่เห็นยางมะตอยเลยอะ่ะ เห็นแต่หิมะปกคลุมเห็นไหมคะ เราขับรถบนหิมะนะคะ เราใช้ชีวิตอยู่บนหิมะนะคะ ว่าจะให้ดูไม่ใช่เรื่องเล่นๆ คนเมืองนอกลำบากนะคะลำบากไม่ใช่สบายสบายนะคะ กว่าจะออกจากบ้านได้เนี่ย กวาดรถครึ่งชั่วโมงนะคะ กว่าหิมะจะละลาย กว่าจะกวาดรถเสร็จ กว่ารถจะร้อนข้างในนะคะ เหมือนเมืองไทยอ่ะ กว่าพัดลมความร้อนในรถมันจะทำงานกว่าเราจะเย็น แต่ที่ไอซ์แลนด์เราใช้พัดลมร้อนในรถนะคะแอร์ร้อนอะ air condition แบบร้อนนะคะ กว่ารถจะร้อน กว่ารถจะแบบกว่าแอร์มันจะร้อนอะมันใช้เวลาพักหนึ่งอะ แล้วกี่คนมานอกพ่อเป้เนี่ยเห็นไหมรถมันเหยียบไปเหยียบมา เดี๋ยวที่เรากวาดไปที่ถนนมันก็ละลายเองนะคะเห็นไหมไปตักเผื่อบ้านข้างๆด้วยอ่ะ เขาใจดี <laughs> โอ้ใจดีขนาดเลยไปตักเอากวาดไป มีแรงทำไปนะคะ ถ้าเราป่วยเราค่อยไม่ทำ ถ้าเรามีแรงเราทำไป เห็นไหมรถเขามีมารยาทนะคะ เขาเห็นแฟนว่ากวาดหิมะเนี่ยเขาก็หยุดรอให้เรากวาดให้เรียบร้อย เขาไม่มากดดันนะคะ เขาไม่มาจอดกดดันเรา เขาจอดอยู่ไกลๆเห็นไหมคะ มารยาทอ่ะเขาเรียกว่าจิตสำนึกอ่ะ จิตสำนึกเขามีอ่ะ ฝรั่งอ่ะ เขามีจิตสำนึกที่ดีนะคะ เมื่อกี้เนี่ยว่าขับรถไปนะคะ เราจะขึ้นมอนะไอ้ว่าจะขึ้นมอ แล้วทีนี้คนที่เขาลงมาจะลงมออ่ะรถสวนกันอ่ะเขาน่ะจอดให้ว่าขึ้นมอไปก่อนนะคะ เขาจอดเลยเขาจอดเขาเห็นนะว่าตั้งแต่ไกลเลยเขารีบจอดเลยให้ว่าขึ้นมอ เพราะเขาจะลงมอเขารู้ว่าเราขึ้นน่ะลำบาก ถนนมันลื่นอย่างเงี้ยหิมะมันก็จะเต็มถนนอย่างนี้แหละ แต่มันเป็นมอมันเป็นเนินนะคะ ขึ้นเนินขึ้นมอน่ะเขารีบจอดเลยเขากลัวว่าขึ้นลำบากนะคะ คนที่สวนมารีบจอดรถให้เราขึ้นไปเลย พอเราขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วผ่านไปแล้วรถที่เขาจะลงมอเขาถึงลงมานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าขับรถดีมีน้ำใจนะคะ แล้วก็จิตสำนึกมันอยู่ที่จิตสำนึกที่ดี เราแบบถนนมันต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันน่ะ เราไม่ได้ขับคนเดียวบนถนนน่ะ เราขับทุกคนช่วยกันรักษากฎจราจรมันก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ถ้าเขาสวนลงมาปุ๊บ สมมุติถ้าเขาอยู่ลงมอมา และว่าจะขึ้นมอ ถ้าเขาสวนลงมาเนี่ย เราก็ต้องระวัง เราก็ต้องกดดัน แล้วถนนมันขึ้นมอเรากลัวมันลื่น แล้วถ้ารถเราไหลลงอย่างเงี้ย มันก็อันตรายใช่ไหมคะ เขาก็จอดรอเราเลย เห็นไหมไม่ต้องให้ใครมาแบบ ไม่ต้องมีตำรวจมาสั่งให้จอดรออะไรเงี้ย จิตสำนึกทุกคนมีนะคะ เรามีจิตสำนึก เรามีน้ำใจในการขับรถมันก็ไม่เกิดอุบัติเหตุ ถ้าเขาไม่จอดรอว่าอาจจะแบบรถไถลลงมา เพราะถนนมันลื่นเนาะ ถ้าเขาไม่จอดรอเราก็แบบโอ้โหเหยียบขึ้นเกียร์หนึ่งเกียร์สองอย่างเงี้ย ถ้ารถไหลมันก็ลำบากอ่ะ มันขึ้นมออ่ะ นี่เขาจอดรอเราเราก็โอเคขึ้นมอไปได้อย่างปลอดภัยก็แบบ ก็บอกเออก็ดีนะ พูดถึงก็ดี เขามีน้ำใจแล้วทีนี้เราก็ต้องมีน้ำใจต่อเวลาเราไปเจอคันอื่นที่เขาเป็นแบบเรานะคะ ที่เขาขึ้นมอแบบเราประสบอุบัติเหตุประสบสถานการณ์แบบเราอ่ะ เราก็ต้องเรียนรู้จากคนที่เขาให้เราให้โอกาสเราอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยกัน แล้วทีนี้การจราจรมันก็จะดีขึ้น อันนี้นะคะ รถเป็นคนรถของคุณยายนะคะเขาไม่ได้ออกจากบ้านเลย เนี่ยไปช่วยเขากวาดให้เขาเนี่ย เขาไม่ได้ออกจากบ้านเนาะยายแกไม่ไปไหนหรอกแกกลัวล้มนะคะ